วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำเองทั้งหมด โอ้ย หมด โอเคนะคะ เราจะมารีวิวกัน มาสุ่มเซียมซีสกุชชี่ ได้ดาวออกมานะคะ ดาวจะบอกนะคะว่ามันเป็นยังไง ดาวนี่นะคะก็จะมีความ slow อยู่นะ นี่อย่างนี้เลยนะ มีความ slow นะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยขึ้นมานะคะ น้องก็ดูน่ารักนะคะ ให้คะแนนประมาณห้าเต็มสิบค่ะ อันต่อไปเขย่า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 อุ๊บได้น้องก้อนเมฆสองออกมานะคะ ที่เราเรียกน้องว่าก้อนเมฆสองนะคะ เพราะว่าเรามีก้อนเมฆอีกอันนึงที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ จะเป็นที่เราวาดนะคะ เป็นรูปก้อนเมฆน่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ slow มาก คือชอบมากเลยความ slow ของน้อง แต่ว่าก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้เราสอนอันนี้หรือไม่ก็สอนอันอื่นนะคะ เราจะมาสอนนะคะ ให้คอมเมนต์มานะคะ ถ้าเกิดอยากให้สอน อันนี้ก็สกุชชี่ โอ้โห ให้สิบเต็มสิบเลย เอ้ย ให้แปดเต็มสิบค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันบิฟินเวอร์ อันต่อไปนะคะ ขยับเซียมซีเลย โอ้ ได้น้องก้อนเมฆหนึ่งออกมานะคะ เป็นอย่างนี้เลย คือน้อง slow มาก slow เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีรอยขาดเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราทำตอนที่มือเปียกนะคะ ก็เลยขาดแบบนี้นะคะ น้องก็ดูไม่ค่อยสวยแต่ว่า slow มากเลยก็ให้แปดเต็มสิบเหมือนกันค่ะ อันต่อไปนะคะ โอ้ น้องออกมาสองอันนะเอาไหนก่อนดี อืม อันนี้นะคะ เราตั้งชื่อน้องว่า ใจลุงนะคะ เพราะว่ามันมีหลายสีนะคะ แล้วมันก็เป็นรูปหัวใจนะ <gasps> ค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวค่อยไปติดเทปนะคะ คือน้อง slow นะคะ สวยด้วยนะ ให้หกเต็มสิบค่ะ อันต่อไปนะคะ น้องชื่อว่าใจฟูค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจะตั้งชื่อว่าใจภู เพราะว่ามันเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าชื่อมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เราก็เลยตั้งชื่อว่าใจฟูนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็อาจจะมีรอยขาดหน่อยเดี๋ยวก็ต้องไปติดเทปเหมือนกันนะคะ เราอาจจะเล่นแรงนะคะ อันต่อไปค่ะ อุ้ยไม่ต้องเขย่าแล้วเพราะว่าเจอแต่น้องลาบูบู น้องลาบูบูนี่นะคะ มีความน่ารักมาก แล้วก็ slow มากเลยค่ะ อาจจะไม่ค่อย slow อาจจะ stop นะคะ อันนี้ให้สิบเต็มสิบค่ะ นี่คือสกุชชี่ทั้งหมดของเรา เยอะมากเลยทุกคน มีกี่อันนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกอันเลยทุกคน แต่ว่าอันที่เราชอบที่สุดก็คืออันนี้นะ อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ ชอบทุกอันเลยนะ บ๊ายบาย